สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูผลการทดสอบเตาใบนี้กันครับ เตาเผาด้านล่างและระบบน้ำส้มควันไม้ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดครับ แต่มีหลายข้อเลยที่ไม่ผ่านเวลาและฟืนที่ล่อเกินหมดเลยครับ สาเหตุน่าจะเป็นไม้มะขามและไม้มะม่วงหมาดครับ ไม้ใหญ่เยอะไปด้วยครับ ไม้ที่เตรียมไว้ล่อไม่พอเลยครับ เศษไม้มะขามด้วยครับ เตาจุดห้าโมงเย็นสามนาทีตอนนี้ผ่านมาสามชั่วโมง แก๊สเริ่มออกมานิดหน่อยแล้วครับ แต่ยังไม่แรงพอต้องเร่งฟืนมากขึ้น ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แก๊สติดแล้วครับ สามชั่วโมงผ่านไปฟืนที่เตรียมไว้ก็หมดแล้ว แก๊สติดแล้วแต่ต้องเลี้ยงไฟไว้เผาแก๊สครับ ต้องเอาท่อนใหญ่มาเพิ่มแล้วครับ เวลาก็เลยสี่ชั่วโมงแล้วด้วยครับ มาดูน้ำส้มควันไม้กันครับ เป็นข้อที่ผมคาดหวังมากที่สุดครับ ไหลดีเลยนะครับ สุดยอด คืนนี้แค่นี้ก่อน ตื่นเช้ารีบมาดูเตาก่อนเลยครับ เมื่อคืนจบที่ห้าทุ่มครึ่ง ใช้เวลาทั้งหมดหกชั่วโมงสามสิบนาที ซึ่งเกินที่ตั้งไว้สี่ชั่วโมง ไม้ที่เตรียมก็หมดครับ มาดูน้ำส้มควันไม้กัน ได้เยอะเลยครับ ถัง สิบเจ็ดจุดห้า ลิตร ได้สามส่วนสี่ของถังเกิน สิบสอง ลิตรแน่นอนครับ มาดูถ่านกันสวยงามเลยครับ สุกหมดเลยครับ ไม้ใหญ่ๆก็ไม่เหลือ มาดูจุดบกพร่องอุปกรณ์ควบแน่นกันครับ มีการอุดตันจากน้ำมันทา เกิดจากน้ำมันทาจำนวนมาก อืม จนต้องปล่อยทิ้งไปรอบหนึ่งครับ โชคดีที่มีท่อระบายขนาดใหญ่ และปล่อยทิ้งไปเลยครับ น้ำมันทามันเหนียวครับ จะไปอุดตันท่อน้ำส้มควันไม้ ถังต่อไปต้องเพิ่มความจุมากขึ้น ยกท่อระบายให้สูงขึ้น และเพิ่มก๊อกระบายน้ำมันทาด้านข้างด้วยครับ ในกรณีที่น้ำมันทาเยอะเกินไปขณะเผา มาดูระบบการทำงานท่อควบแน่น ท่อแก๊สนิ้วครึ่งส่งแก๊สมาพักในท่อสี่นิ้ว ท่อนิ้วครึ่งวิ่งมาถึงตรงนี้ครับ ปลายท่อแก๊สส่งตรงนี้และพุ่งขึ้น แล้วแก๊สวิ่งผ่านและสัมผัสกับท่อน้ำและวิ่งเข้าถังที่มีความร้อนสูง มาทะลุที่นี่ที่ห้องเผาไหม้ เจอเปลวไฟและอากาศ ลุกไหม้อย่างรวดเร็วในห้องเผาไหม้ จะไม่กระจายไปก้นถัง และช่วยให้แก๊สติดเร็วครับ ลองมากับเตาสองแบบแล้วครับ สรุปไม่ผ่านหลายข้อเลยครับ มีจุดแก้ไขต้องปรับปรุงอยู่ครับ แต่พอใจในระบบน้ำส้มควันไม้ครับ ต้องพัฒนากันต่อไป เพื่อเผยแพร่ให้คนที่ใช้เตาเป็นมิตรต่อโลก เพื่อคนรุ่นหลังครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ